สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ มีภาคสองภาคสองค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ หลักหมุดนะคะ ของแปลง3ไร่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ช่างรังวัด กาแฟเดินกันอยู่นู่นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แฟนกำลังคุยกับช่างอยู่นะคะ ค่ะ นี่ทีมงานช่างนะคะ รางวัดของชะอำ นี่ค่ะ รางวัดของกรมที่ดินชะอำนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 40 นาทีนะคะ ตั้งแต่เช้าค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ช่างบอกว่าเอาให้เสร็จก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แปลงหลังครัวคุณน้อยนะคะ PTN 002 นะคะ สวยค่ะ วิวเขาเต็มชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเสาไฟฟ้าเราก็จะปรับให้ balance กันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทางเข้า ทางเข้าของเรานะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ มีท่อระบายน้ำทิ้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ช่างก็ลงปักหลักอยู่นะคะ